โม อมีนาลั่น เอายอด follow 1 ล้านคืนไป เอาพี่สาวกูคืนมาเป็นอย่างไรไปรับฟังกันค่ะ โม อมีนาก็เป็นศิลปินดาราท่านหนึ่งนะคะ และเธอเนี่ยก็เป็นเพื่อนแท้เพื่อนที่สนิทกับคุณแตงโมนิดาเป็นอย่างมาก จริงๆ แล้วไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมทั้งคู่ถึงสนิทกัน เพราะว่าโปรไฟล์ชีวิตเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากเลยค่ะ เดี๋ยว MC วันเดอร์ดาจะเล่าให้ฟังนะคะ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์คุณแตงโมเกิดขึ้น คุณโม อมีนาก็เป็นหนึ่งในกระแสที่พูดถึงว่าเป็นเพื่อนแท้ที่น่ารักมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเธอเนี่ยดูแลทุกคนที่แตงโมรักนะคะ ตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงตอนนี้ นี่แหละค่ะ คือเพื่อนที่ดีที่สุดที่มีแต่การกระทำที่เต็มไปด้วยคำว่ารัก โดยไม่ต้องพูดคำว่ารัก แม้แต่คำเดียวค่ะ คุณโม อมีนาได้เผยความในใจถึงการจัดพิธีไว้อาลัยด้วยการที่เธอทำทุกหน้าที่ทุกขั้นตอนด้วยตัวเธอเองว่า นี่เป็นครั้งแรกของหนู แต่ว่าหนูอยากทำให้พี่ เวลาดาราหรือผู้ใหญ่มาหนูก็อยากจะวิ่งตามทุกคนด้วยตัวเอง แต่หนูทำไม่ได้ หนูต้องให้คนอื่นช่วยเพื่อให้งานไม่ติดขัด หนูก็พยายามเต็มที่แล้ว หนูไม่เคยทำแต่หนูก็มาทำให้พี่ หนูมางานก่อน หนูตื่นเช้า หนูมาประชุมก่อน หนูคิดว่าหนูเป็นทีมงานคนหนึ่งซึ่งทุกอย่างเราไม่เคยบ่นเลย หนูไม่ได้ทำให้แค่พี่โมคนเดียว หนูอยากดูแลทุกคนจริง ๆ พี่ไม่อยู่แล้ว หนูก็ดูแลเท่าที่หนูทำได้แค่นั้นเอง ซึ่งทุกคนคะ การที่เราเกิดมาเนี่ยได้เจอเพื่อนดีๆสักคนแบบนี้เนี่ยคือความล้ำค่าจริงไหมคะ เธอคือนางฟ้าเดินดินคนหนึ่งนะคะ ในขณะที่เธอกำลังทำหน้าที่ในการเป็นน้องสาวที่น่ารัก ดูแล take care ปลอบโยน บุคคลที่แตงโมรักทุกๆคน ดาเองขออนุญาตแสดงความนับถือน้ำใจเป็นอย่างยิ่งให้กับคุณโม อมีนาเลยนะคะ แต่ทุกคนคะกำลังมีอีกหนึ่งหัวใจที่กำลังแตกสลายเช่นกัน ก็คือหัวใจของเธอเองค่ะ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะทำให้เราได้เห็นนะว่า ใครเป็นมิตรแท้ ใครเป็นมิตรเทียมของคุณแตงโมบ้าง และในชีวิตของเราล่ะคะ ใครคือมิตรแท้และมิตรเทียมสำหรับคุณ ดาเองก็หวังว่าคุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ดาก็ขอบคุณเหตุการณ์แตงโมในครั้งนี้ ที่ทำให้ทุกคนได้มารู้จักกับดาได้มาเจอช่องของดานะคะ หวังว่าเราจะมาส่งพลังงานดีๆ บวกๆให้กับแตงโมกันนะคะ ทุกวัน6โมงเช้านะคะ จะมีห้องฝึกสมาธิ2ทุ่มสวดมนต์ก่อนนอนที่ไลฟ์สดช่องนี้ MC วันดานะคะ มาร่วมส่งกำลังใจดีๆ บวกๆ ให้กับแตงโม และคนที่รักแตงโมทุกคนค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ